สวัสดีครับ กระผมนายฉัตริน หงษ์เวียงจันทร์ ส่งผลงานเข้าประกวดกรแปดในหัวข้อ สุนทรียภาพแห่งรักในบทประพันธ์เรื่องพระอภัยมณี อักษราร้อยเรียงส่งเสียงรัก เห็นประจักษ์ทั่วแคว้นแดนสมัย เล่าเรื่องราวผ่านบทกลอนพระอภัย ตราตรึงใจทุกผู้ทุกชั่วยาม อนิจจาว่าความรักไม่เที่ยงแท้ เฝ้าดูแลเฝ้าคะนึงแลคอยถาม ต่างจากรักชายหญิงหลงในกาม จะนำความช้ำชอกหมองทรวงกาย หากพินิจคิดตรองลองมองเถิด รักที่เกิดหมื่นแสนไม่แม้นหมาย อยู่เคียงคู่ไม่ช้านานรักเสื่อมคลาย สิ้นมลายดังผงฝุ่นกรุ่นอารมณ์ สุนทรียะแห่งความรักในเรื่องนี้ เห็นจะมีรักของแม่มิขืนขม เป็นความรักบริสุทธิ์สุดรื่นรมย์ แสนสุขสมแลล้ำเลิศประเสริฐจริง